ต่อไปครับเรามาเจอกับผู้ชายหลายชื่อครับแห่งชมรมราชบุรีครับหรือว่าที่น้องๆเรียกเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำ แม่กลองหรือว่าชายาเมียน้อยหลายคนครับเชิญครับ เรื่องอะไรครับน้องนินครับสัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
ก็สำหรับค่ายนี้ค่ะ กิจกรรม พัฒนาผู้นำชมรมนักศึกษาเนี่ยค่ะอยากจะถามว่าได้อะไรจาก ครั้งนี้มั้งคะ
อ๋อสนุกครับครั้งนี้สนุกมากแล้วก็กิจกรรมที่ไม่เคยเหมือนใครครับเพราะว่าไม่เคยทำทุกปีจะ ทุกปี ทุกปีจะได้มาง่ายคือใบเกียรติบัตรแต่ปีนี้ทุกคนต้องลงมือทำกิจกรรมจะได้ครับก็อยากให้ปีนี้กิจกรรมที่ดีอย่างนี้ต่อไปครับ
สามคำครับ
รักน้องพอ
นี่ครับขอรับเชิญเอาได้รับเกียรติอย่างสูงจากวีเจจากเมืองกาญวีเจเบิร์ดเดี๋ยวจะทำหน้าที่พิธีกรแทนผมนะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังท่านนะครับวันนี้ดีเจเบิร์ดได้มาจัดรายการต่อจากดีเจเตชิต เนื่องจากดีเจเตชิตวันนี้ได้ มีอาการป่วยเส้นเสียงแหบเนื่องจาก
ทุกท่านเนี่ยควรจะมีปากกาคนละหนึ่งด้ามนะครับควรจะมีปากกาอยู่คนละหนึ่งด้าม
ไม่ได้กินผัดเผ็ดคางคกนะครับ วันนี้ผมมี แขกรับเชิญหนึ่งท่านที่เราอยากจะสอบถามความประทับใจ
เสร็จแล้ว
ทริปนี้ว่าประทับใจยังไงบ้าง
กลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่ง
กลุ่มนี้มีความสามัคคีมากครับขอสอบถามหน่อยครับว่า
กำลังตั้งหน้าตั้งตาเก็บความรู้สึกกันอยู่นะคะ
ระยะเวลา 2 วัน 3วัน2คืนเนี่ย ได้อะไรกลับไปบ้างและประทับใจส่วนไหนมากที่สุดครับ
ได้อะไรครับ
ใครก็ได้ค่ะ
ได้อะไรกันบ้างครับ วันนี้เราก็ เพื่อนได้แน่นอนครับ แต่ที่จะไม่ได้ก็คือเพื่อนอีกนั่นแหละ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับแล้วเราตามมาอีกกลุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวจบเพลงนี้แล้วขยายแถวออกไปนะครับขยายแถว กลับเข้าไปอยู่ในรูปแถวเหมือนเดิมนะครับแล้วเก็บสีเก็บรวบรวมสีครับ
อันนี้กลุ่มชื่ออะไรครับ อันนี้กลุ่มหนึ่งมั้งครับ
โหดมันโห
โอเคครับผมอยากจะสอบถามความประทับใจที่ได้จาก
ไหนสามคำอยู่ไหน
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ 2 วัน3คืนไม่ทราบว่ามีความประทับใจส่วนไหนมากที่สุดครับ
มัน อะไรเนี่ย
เอาใหม่ครับ
สามคำว่าไงสามคำกลุ่มนี้
สามคำนะคะ ถ่ายด้วย
เขียนด้วยขอสามคำขอสามคำครับ
ดังๆครับกล้องไม่มีไมค์
วันแรกอยากกลับบ้านแต่ตอนนี้ไม่อยากกลับแล้ว
อยากจะอยู่ต่อ
หล่า
ไปเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันเลย โอเค
เสร็จแล้วนั่งเป็นสองแถวนะครับนั่งเป็นสองแถว
สวัสดีครับ
โอ้ยประทับใจ
เราจะสอบถาม ความประทับใจที่พวกเราได้จากกิจกรรมภายใน2คืน3วันครับ
ไม่อยากบอกแล้วว่า
ดังๆครับดังๆ
เดี๋ยวไป นำเสนอ หน้าเวทีมีอะไรเราพูดไปเลย นะเราพูดไปเลย
แล้วก็ได้ความรู้หลากหลายมีน้องๆที่ ให้ความรู้
มากขึ้น
นี่พูดที่ฟังคนเดียวใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกลุ่มต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะมี คนหนึ่งที่พูด คนหน้าก็ไปช่วยสืบ
ครับผมอยากสอบ
เตรียมคนมาเตรียมเจ้าหน้าที่มา present นะครับสั้นๆขอเวลาสั้นๆ
ถามความประทับใจที่ได้จาก กิจกรรม 2คืน 3 วันครับ
ระหว่างนี้พี่สตาฟก็ให้อาหารสัตว์กับน้องฟางก่อน พี่ป้อมให้อาหารสัตว์กับน้องฟางครับช่วงระหว่างนี้
ชอบใครครับ แค่นี้
ได้
สวัสดีครับ อยากสอบถามความประทับใจที่ได้จากการเข้าค่ายอบรมในครั้งนี้ครับ อยากรู้ว่าภายใน2 คืน 3 วันนี้
ได้ยินเสียงมา
เสร็จแล้วยังกลับเข้าไปเพลงนี้ก็จบกันแล้ว
อยากทราบว่า2 คืน 3 วันเนี่ยเราประทับใจอะไรมากที่สุดครับ
ตุ๊กแกในห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำแกนั่งในห้องน้ำ
อันนี้หน้าเก่าแล้วไม่เอาหน้าใหม่บ้าง สนุกครับ
แล้วคางคก
ใช้ได้ ใช้ไข่วะเนี่ย
เสร็จหรือยังเฮ้ยกลุ่มสองเสร็จอย่างรวดเร็วครับกลุ่มสองเสร็จอย่างรวดเร็วพอแล้วเก็บสีเก็บสีเก็บสี